สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของไอ้โง่โตะ ก็มาต่อกันกับเนื้อเรื่องของ Hifuu LostWord ตอนที่ แปด นะครับ แล้วก็ต้องเกริ่นเหมือนเดิมนะครับว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตรงจุดไหนที่ผิดยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถมาบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าภาษาไทยก็จะไม่เก่งด้วยแล้วนะ จาก part ก่อนเนี่ยก็มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าไอ้ชุดที่พวกเรมุใส่มันเป็นเหมือนชุดที่เอาไว้ดึงพลังของพวกเรมุออกมานะครับ เพราะว่าเหมือนพลังของพวกเรมุเนี่ยมันจะหายไปอะนะ แต่สิ่งที่พวกเรมุกำลังต่อสู้อยู่ด้วยเนี่ยก็เหมือนจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอยู่ดีนั่นแหละครับว่าเป็นใครนะ แต่ก็คงจะเป็นชาวจันทราละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าเรามาดูกันต่อในตอนนี้ดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง กับตอนที่มีชื่อว่า Sanctuary ตอนจบครับ ก็กลับมาอยู่ที่ห้องพักหรือสักอย่างนะ ขอเวลาสักเดี๋ยวได้ไหมอ่ะ ได้สิ เธอเริ่มชินกับที่นี่หรือยังอ่ะ อืม ก็ต้องขอบคุณทุกคนแหละนะ ห้องนี้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนบ้านแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยนะนั่น แม้ว่าเวลาแบบนี้เนี่ยจะมีแต่เรื่องร้ายๆที่พวกเขาได้รับก็เถอะ เธอต้องการที่หลบภัย สถานที่ปลอดภัยที่เอาไว้ผ่อนคลาย แล้วพวกเธอพักผ่อนเพียงพอกันบ้างหรือเปล่าล่ะ ได้สิ แน่นอนอยู่แล้ว พวกเรารวมไปถึงเธอ ก็ต่างสำคัญต่อการปกป้องฐานทัพนี่นะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงมาปักหลักอยู่ใกล้กับทางออก Enchanter เนี่ยคงจะเริ่มทำงานอย่างพยายาม และก็ไม่พึ่งพูดประดิษฐ์ ฉันก็ไม่ได้มีความคิดหรอกนะว่ามันจะช่วยหรือไม่ช่วยนะ ถ้าพูดของฉันแข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็ อย่าพูดแบบนั้นนะ ฉันเข้าใจมุมมองของเธอนะ นี่เนี่ยเป็นการเดินทางที่เธอเข้าร่วมมา แต่จากมุมมองของพวกเราน่ะ เธอคือไพ่ตายสุดท้ายที่พวกเราจะดึงออกมาใช้ โทษทีนะ ฉันควรจะพยายาม และตั้งใจมากกว่านี้ ยอมรับคำขอโทษก็ได้ ถึงอย่างนั้น ฉันคิดว่าเธอก็คงจะเอียนแล้วล่ะนะ ที่ฉันจะพูดถึงวิธีการของไพ่ตายสุดท้ายน่ะ เอาเถอะ เหตุผลที่ฉันมาเนี่ย ก็เพื่อมาเจอเธอ หรอ ในหน้าของสงครามน่ะ เข้าใกล้ฐานทัพเต็มทีแล้ว เพราะงั้นฉันเลยคิดว่าฉันจะต้องมาสอนเธอเกี่ยวกับเรื่องโค้ดที่เอาไว้ใช้เปิดประตู ในกรณีที่จำเป็น มันมีหลายแบบมากเลยล่ะ เพราะงั้นเราเลยต้องมาตกลงกันก่อนว่าจะใช้อันไหน อย่าท้อไปสิ เธอมาที่นี่เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่พวกเรากำลังเจออยู่นะ เธอตามฉันมาที่ห้องปฏิบัติการได้ไหม เอาตืดๆของเธอมาด้วยสิ เข้าใจแล้ว ฉันก็ไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรแบบนั้นด้วยสิ แต่นั่นน่ะคงจะเป็นเพียงความหวังเดียวของพวกเรา ความหวังที่เราจะใช้เพื่อปกป้องที่หลบภัยของพวกเรา อ่ะ ทุกหน่วย เตรียมถอนกำลังจากการรบ เร็วเข้า ฉันจะเป็นแนวหลังให้เอง คงต้องพึ่งพวกเธอแล้วล่ะนะ พวกเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ เราต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด ฉันจะสำรวจโดยรอบนี่ การ์เดเนอร์ คุ้มกันฉันด้วย รับทราบค่ะ โซเยอร์ ผู้ใช้พูด เร็วเข้าสิ เตรียมตัวเพื่อปิดประตูได้แล้ว แต่ถ้าฉันปิดประตูนี่ มันจะตัดขาดจากส่วนนอก แต่พวกเราจะมาลังเลไม่ได้แล้วนะ พวกเราจะต้องปกป้องที่หลบภัยของพวกเรา ฮะ เรมิ เธอเหม่อไปแป๊บนึงอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เออฉันสบายดี บอกพวกเรามาได้นะ ถ้าเธอหาเบาะแสเกี่ยวกับโค้ดเจอแล้วอ่ะ ฉันคิดว่าปัญหามันอยู่ที่เรื่องนั้นนะ คือมันมีเบาะแสเยอะไปอ่ะ เยอะหรอ ฉันมองรอบๆนี่นิดหน่อย มันมีข้อความจำนวนมากเขียนอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย แล้วก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นโค้ด ฉันแน่ใจว่ามันอาจจะเป็นคำพูดที่ใช้บ่อย หรือไม่ก็เป็นชุดเลขมาตรฐาน เธอต้องการที่หลบภัย สถานที่ที่เอาไว้ผ่อนคลาย พวกเราจะต้องปกป้องที่หลบภัยของพวกเรา ไม่มีทางนะ เรมิ ทำไมเธอวิ่งไปอย่างนั้นล่ะ อืม ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วล่ะว่ามันอยู่ที่ไหนอ่ะ นี่เนี่ยมันห้องที่เราเจอเรมิตอนแรกไม่ใช่หรอ ทำไมเธอถึงดูกระตือรือร้นขึ้นมาล่ะเนี่ย โค้ดน่ะมันเขียนอยู่ตรงป้ายที่อยู่ตรงหมอน ฉันคิดว่ามันน่าจะใช้เปิดประตูได้นะ อ้าว เมื่อกี้มันเหมือนมีไอ้ประโยคที่เรานึกถึงคำพูดของเรมุใช่ปะ แล้วเมื่อกี้เหมือนผมแปลไม่ตรงกับไอ้รอบแรกที่ผมแปลไว้ด้วยนะ <laughs> จะบ้าตาย แล้วก็เหมือนที่เราเหมือนภาพตัดหรือว่าโดนว้าไปอยู่กับพวกเรมุเนี่ย มันน่าจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยนึกถึงโค้ดด้วยหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะได้ไปเจอกับพวกเรมุอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มันจะมีการเฉลยอะไรหรือเปล่านะ part นี้ก็ประมาณนี้นะครับผม แปลดีไม่ดียังไงก็บอกมาได้นะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ออกมาแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเอาไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย